แค่ลูกชายไปตบหน้าพ่อโทษคือต้องถูกตัดมือทิ้งเลยครับ
วลีที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันนี่แหละครับ คือหัวใจของประมวลกฎหมายฮัมมูราบีเลย แต่คำถามคือกฎนี้มันยุติธรรมกับทุกคนเท่ากันหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ครับ
ถ้าคนที่มีฐานะเท่ากันทำร้ายกันเอง โทษที่ได้ก็คือ ต้องเจ็บตัวกลับไปเท่ากันเลย
แต่ถ้าคนทำเป็นไทดันไปทำร้ายทาสโทษกลับเบาลงเยอะครับ เหลือแค่จ่ายค่าปรับ
เรื่องในครอบครัวก็เหมือนกัน กฎหมายนี้คุมเข้มมาก และโทษก็โหดสุด
แค่ลูกชายไปตบหน้าพ่อโทษคือต้องถูกตัดมือทิ้งเลยครับ
มาดูเรื่องชู้สาวกันบ้าง โทษนี้ก็หนักไม่แพ้กันเลย ถือเป็นความผิดถึงตาย ถ้าภรรยานอกใจทั้งคู่จะโดนมัดติดกันและเลยโยนลงน้ำเลยครับ ยกเว้นสามีจะยอมยกโทษให้ กฎหมายนี้ยังครอบคลุมไปถึงความรับผิดชอบในวิชาชีพด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าช่างก่อสร้างสร้างบ้านแล้วบ้านเกิดพังลงมาทับเจ้าของ ช่างคนนั้นต้องโดนประหารชีวิตสถานเดียวเลยครับ แล้วความโหดมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ถ้าคนที่ตายเป็นลูกชายเจ้าของบ้านล่ะ กฎหมายบอกว่า ลูกชายของช่างก่อสร้างนั่นแหละที่ต้องถูกประหารแทน ในวงการแพทย์ก็เหมือนกันครับ ถ้าศัลยแพทย์ผ่าตัดคนไข้พลาดจนเสียชีวิต
โทษก็คือ หมอคนนั้นจะถูกตัดนิ้วมือทิ้งเลย เพื่อไม่ให้ไปผ่าใครได้อีก
แล้วการไปกล่าวหาใครมั่วๆในยุคนั้นเนี่ย ถือว่าเสี่ยงตายมากๆเลยครับ ถ้าไปกล่าวหาว่าคนอื่นเป็นฆาตกร ไปหาหลักฐานไม่ได้ คนที่กล่าวหานั่นแหละครับ จะโดนประหารซะเอง
แล้วถ้าเป็นคดีที่หาหลักฐานยากๆ อย่างเรื่องคุณไสยล่ะ จะพิสูจน์ยังไง
ก็ใช้วิธีลุยน้ำครับ คือโยนผู้ถูกกล่าวหาลงแม่น้ำ ถ้าจมน้ำคือผิด แต่ถ้ารอด คนกล่าวหาก็จะโดนประหารแทน ฟังดูอาจจะโหดร้ายนะครับ แต่การมีกฎหมายที่เขียนไว้ชัดเจนแบบนี้ถือเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่เลย เพราะมันเปลี่ยนจากการล้างแค้นกันเอง มาเป็นระบบที่รัฐเข้ามาตัดสินทำให้ทุกคนเห็นกฎเกณฑ์เดียวกัน มันก็น่าคิดนะครับว่ากฎหมายที่ดูโหดร้ายในวันนั้น อาจจะเป็นรากฐานให้ความยุติธรรมในวันนี้ก็ได้